วัสดีค่ะ วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญกันนะคะ ที่วัดราชนัดดานะคะ แล้วก็ข้างๆวัดราชนัดดาเนี่ยก็จะมีโลหะปราสาทด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวชมบรรยากาศข้างในค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ความเหนียว ยังไม่สละ นะข้าวของ
นี่คือพระปางลำพึงนะคะ ชู นี่เป็นรูปขององค์รัชกาลที่3นะคะ เสด็จออกมานะคะ ตอนนี้เราเข้ามาภายในโลหะปราสาทแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับ ประวัติของโลหะปราสาทนะคะ แล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่3นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวกรุงเทพนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาชมได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปด้านบนนะคะ เป็นจุดสูงสุดของโลหะปราสาทนะคะ ขึ้นบันไดวนไปค่ะ นี่นะคะเป็นทางเดิน ที่ชั้น3นะคะ มีพระพุทธรูป เต็มไปหมดเลยค่ะ แดดค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าอากาศวันนี้เย็นสบายมากเลยค่ะ นะคะเราขึ้นบันไดวนกันไปข้างบนนะคะ บันไดสูงมากเลยค่ะ ระหว่างทางขึ้นนะคะ ก็จะมีจุดให้พักได้ตามจุดต่างๆนี้นะคะ เย้ ขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ มีจุดพักตามชั้นต่างๆนะคะ